สวัสดียามเช้าครับ วันนี้อุณหภูมิ-6 องศาครับ วันนี้เรามาเจาะแปลงโสมครับ ก่อนเจาะเราเดินเปลี่ยนไม้ก่อนครับ ไม้ตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนครับ แล้วเราค่อยเจาะครับ อากาศหนาวครับ อุณหภูมิ-6 องศาครับ เราต้องก่อไฟไว้ครับ เพราะเราจะเจ็บเล็บมือเล็บเท้าครับ มันหนาวแฮงพี่น้อง